จังหวัดหนองคาย พิธีมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน ศาสตราจารย์ดรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ทรงพระราชทานผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาว ในพื้นที่จังหวัดหนองคาย จำนวน ห้าร้อย ผืน เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่หอประชุมประจักษ์ศิลปาคม ศาลากลางจังหวัดหนองคาย นายประเสริฐลือชาธนานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน ของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ด้วยศาสตราจารย์ดรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ทรงพระราชทานผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดหนองคายจำนวน ห้าร้อย ผืน จังหวัดหนองคายจึงได้จัดให้มีพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานในครั้งนี้ขึ้น โดยมีนายอำเภอทุกอำเภอในจังหวัดหนองคาย เป็นตัวแทนรับมอบ เพื่อนำไปมอบต่อให้กับราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่ต่อไป สำหรับจังหวัดหนองคาย มีพื้นที่การปกครอง เก้า อำเภอ หกสิบสอง ตำบล หกร้อยเจ็ดสิบแปด หมู่บ้าน ประชากร ห้าแสนสองหมื่นสองพันสามร้อยสิบเอ็ด คน จากสภาพอากาศที่หนาวเย็นอย่างต่อเนื่อง ทำให้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีประชาชนต้องการเครื่องกันหนาวรวมทั้งสิ้น เก้าหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน